เดอะช็อค ย้อนยุค
เรื่องต่อไปที่เราจะไปติดตามฟังกันเป็นเรื่องของคุณทศนะครับคุณทศบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอกับตัวที่บ้านหลังหนึ่งแถวย่านลาดพร้าวนี่เองเมื่อสักหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาครับนะครับเรื่องที่บอกว่าเป็นการกดผิดนะครับสวัสดีครับทศ
ครับสวัสดีครับผม
นะครับแหมคุณทศเสียงหล่อเลยนะนะครับทศครับตอนนี้อยู่กับใครครับเนี่ย
<laughs> อยู่คนเดียวครับ
นะครับสมาชิกคนอื่นในบ้านหลับไหลกันไปหมดแล้วหรือไง
เออผมอยู่คนเดียวครับ
อ๋ออยู่คนเดียวอยู่แล้ว
ครับผมอยู่ที่บ้านครับ
นะครับ อ่าเรื่องนี้เห็นบอกว่าเจอกับตัว
เออไม่ใช่นะฮะเออเรื่องนี้อยู่เออเจอกับพี่สาวครับ
นะครับ เจอกับพี่สาว
ครับผม
อ่าฮะที่ไหนครับ
ครับผมเออเอออยู่ที่ที่บ้านพี่สาวเลยครับผม
คือเจอที่บ้านพี่สาวเลยเหรอ
ใช่ครับคือเอ่อส่วนตัวเนี่ยครับผมเป็นสถาปนิกฮะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วผมก็มีโอกาสออกแบบบ้านอ่าหลายๆหลังนะฮะแล้วก็บ้านพี่สาวผมก็เป็นหนึ่งในบ้านที่ผมออกแบบด้วยนะครับ
อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็เอ่อผมไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปกินข้าวที่แถวคริสตัลพาร์ควันพุธแล้วผมก็เจอพี่สาว
ครับ อืม
ผมก็แล้วพี่สาวเขาแบบเห็นผมแล้วเขาก็แบบเหมือนกับดีใจนะแล้วเขาก็เขาก็เข้ามาหาคุยกับผมว่าเออเนี่ย
ครับ เออ
เมื่อคืนเนี้ยเจอเรื่องแปลกๆเขาบอกโอ้ไหนลองเล่าซิบอกเออเนี่ยเมื่อคืนนี้เจอเจอเรื่องแปลกๆที่แบบไม่เคยเกิดมาก่อนซึ่งบ้านพี่สาวผมเนี่ยเขาอยู่มาสองปีแล้วนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
คือไม่เคยเจอเรื่องอะไรมาก่อนเลย
อืมอืม
แล้วคราวนี้ เออผมถามโอเคเล่าสิเขาบอกว่ามันเริ่มจากวันวันเมื่อวานเนี้ยคือคือคือเขาเล่ากับผมวันพุธที่แล้วนะครับ
ครับ
แต่เรื่องเกิดวันอังคารที่แล้วนี่เอง
อืม
เขาบอกว่าวันอังคารตอนเอ่อตอนเย็นเนี่ยเขาก็เอาไปวัดเสร็จแล้วก็เอ่อเขาจอดรถลึกลึกมากๆเลยข้างในในในบ้านลึกเอ้ยในในในวัดลึกเสร็จแล้ว
อืม ครับ
เขาก็ระหว่างขากลับเนี่ยเขาก็ให้เพื่อนเขาไปเอ่อไปเอารถด้วยแล้วพอขากลับออกมาที่ที่ตรงเอ่อปากปากซอยตรงแถวแถววัดเนี่ยฮะ
อืม
เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็ทักว่าเอ้ย ทำไมคนอยู่ในรถเต็มเลย เขาเขาคือพี่สาวผมได้ยินแล้วแต่เขาแกล้งทำไมไม่ยินบอกเฮ้ยจะบ้าเหรออะไรเงี้ยเขาก็ทำใจแบบไม่ไม่มีไม่มีอะไรแล้วเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งที่เขานั่งมาเป็นเพื่อนด้วยเขาก็ลงจากรถไปนะฮะเขาก็ขับรถกลับบ้านก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อื ม ครับ
เอ่อพอเนื่องจากวันวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย สามีของพี่สาวผมเนี่ยเขาต้องไปต่างต่างต่างจังหวัดนะฮะไปทำงานต่างจังหวัดซึ่งเขายังไม่กลับเขากลับอีกทีวันประมาณวันพฤหัสนะฮะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็ทำเป็นปกติก็คือ ก่อนนอนเนี่ยเขาก็จะเช็คหน้าต่างทุกบานแล้วก็ปิดหน้าต่างทุกบานเพราะว่าบ้านบ้านพี่สาวผมเนี่ยเป็นแบบบานเลื่อนก็คือเช็คปิดหมดเลยแล้วบ้านพี่สาวผมเนี่ยมันมีข้อพิเศษตรงที่ว่าเขามี
อืม
security system
ครับ
ก็คือจะมีแป้นกดสัญญาณ security เนี่ยอยู่สามจุด
อาอา อะฮะ
นะฮะจุดแรกคือตรงตีนบันไดชั้นหนึ่ง จุดที่สองก็คือ ตรงตรงหน้าห้องนอนเขา
ครับ
จุดที่สามก็คือ ทางเข้าห้องด้านหลังทางทางเข้าบ้านด้านหลังซึ่งเป็นทางเข้าออกของของคนรับใช้นะครับแล้วก็
อืม
security บ้านนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองเซตเซตหนึ่งเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยซึ่งพี่สาวผมรู้เนี่ยก็คือเปิดได้หมดเลย
ครับ
ส่วนคนใช้เนี่ยฮะคือเขาจะรู้ security อยู่เซตเดียวก็คือสามารถเข้ามาได้แค่ในครัวแต่ไม่สามารถเข้ามาในตัวบ้านได้นะครับเรื่องมันเกิดตรงนี้ครับเรื่องมันเกิดตรงที่ว่าพี่สาวก็ปิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วบังเอิญเนี่ยพี่สาวผมเนี่ยเมื่อต้นเดือนเนี่ยพี่สาวผมเพิ่งเปลี่ยนคนคนรับใช้เพราะคนรับใช้คนที่เคยอยู่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
อืม ครับ เออ อืม
เขาก็ได้ข่าวจากเขาคือคนรับใช้เนี่ยกลับไปที่บ้านที่พม่านะฮะแล้วเขาก็ญาติเขาโทรกลับมาว่ามาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเขาเสียชีวิตแล้วพี่สาวโอเคไม่เป็นไรงั้นก็เอาคนอื่นมาเขาก็เอาคนอื่นมาอยู่ชื่อชื่อเปิ้ลนะครับ
ครับ อืม ครับ
เสร็จแล้ว เอ่อเขาก็เช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คนรับใช้เนี่ยก็จะนอนอยู่นอกบ้านหรือเป็นอาคารอาคารอีกหลังนึงอยู่นอกบ้าน
เออ ครับ
เขาก็เอ่อเอ่อพี่สาวผมมีลูกสองคนเขาก็แยกกันนอนลูกสองคนนะฮะคนหนึ่งคนโตอีกคนหนึ่งคนเล็ก
อืม ครับ
เขาก็เขาก็นอนอยู่สักพักพอกำลังเคลิ้มๆจะหลับเขาได้ยินเสียงประตูข้างล่างเนี่ย
เออ
สั่นกึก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 
ครับ ๆ
แต่เขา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 พูดให้ผมฟังว่าวันนั้นเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้คือทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างที่เขาได้ยินในคืนน่ะ
อืม ครับ
มันชัดเจนมากเลยคือเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเงียบมากเขาได้ยินเสียงประตูข้างล่างสั่นกึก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 เขาก็ยังไม่หลับนะฮะเขาก็รอฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นลมหรือเปล่าเอ๊ะไม่ไม่สิเพราะปิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ยินเสียงกดสัญญาณ
เหรอ? เออ ครับ อืม
security ตรงข้างล่าง
ครับ
ตรงตีนบันไดเขากดตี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 ดจะเป็นสี่จุดสี่ดิจิตนะฮะ
อืม อืม
สักแป๊บหนึ่งสัญญาณขโมยดังฮะ
ครับ
ดังลั่นเลยคือสัญญาณขโมยที่ที่บ้านพี่สาวผมเนี่ยจะต่อเป็นสองจุดก็คือ
อืม ครับ
ลำโพงไซเรนเนี่ยจะอยู่ในบ้านอันหนึ่งแล้วอยู่นอกบ้านอันหนึ่ง
เออ
พี่สาวผมก็ตกใจคือคือดังตอนเที่ยงคืนนะฮะคือมันมันจะรบกวนชาวบ้านด้วยข้างเพื่อนข้างบ้านด้วยแล้วเขาก็ตะโกนมาว่ากล้องเหรอกันเหรอคือกล้องกับกันเนี่ยเป็นเอ่อเป็นลูกของพี่สาวผม
ครับ อืม ๆ ครับ
ออกมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เงียบเขาก็เลยเปิดประตูแล้วก็ปิดสัญญาณขโมยที่หน้าห้องเขา
อืม ครับ
นะฮะแล้วเขาก็เดินลงมาเช็คข้างล่างเดินลงมาเช็คก็ไม่มีอะไร
อืม
นะฮะก็ก็ไม่มีอะไรเสร็จแล้วพี่สาวผมก็โอเคกลับขึ้นไปนอนใหม่ระหว่างที่กลับขึ้นไปนอนเนี่ยเขาเปิดดูห้องห้องลูกเขาคนโตและคนเล็กก็ทุกคนก็หลับสนิทดีก็ไม่มีอะไรก็กลับไปนอนใหม่พอเขากลับไปนอนที่ห้อง
อื ม ๆ ครับ
ที่ห้องนะฮะกำลังจะนอนหัวยังไม่ถึงหมอนก็กำลังจะนอนปุ๊บได้ยินเสียงอีกแล้ว
อืม
ทีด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 กดสี่ที
อืม ครับ
สักแป๊บหนึ่งเขาเขานึกในใจว่ากดอีกแล้วทำไมต้องมากดวะสักแป๊บหนึ่งก็ดังอีก security ก็ดังอีกเขาก็ตะโกนเรียกเปิ้ลเหรอจะเข้ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเรียกเขาเรียกชื่อของชื่อของคนรับใช้ฮะ
อืม ครับ
ซึ่งพอตรงจุดปุ๊บเนี่ยตรงจุดนั้นเนี่ยเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเป็นขโมยหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
กดสองครั้ง
ครับ
คือถ้าเกิดเป็นขโมยเนี่ยฮะมันจะกดครั้งเดียวแล้วก็จะหนีไปหรือว่าอะไรทำนองนี้แต่กดสองครั้ง
เออ เออๆ
เขาก็เดินลงมาข้างล่าง
เออ
ก็คือกดปิดสัญญาณขโมยที่หน้าห้องเขานะแล้วก็เดินลงมาข้างล่างดู
ครับ
เอาไฟฉายมาส่องเปิดไฟดูก็ไม่มีอะไร
เหรอ
ระหว่างทางขึ้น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 บันไดเนี่ย
เออ อะฮะ
เขาฉุกคิดขึ้นมาว่าเพราะว่าลุงผมนะฮะเป็นพ่อของพี่สาวผมเนี่ยเขาก็เขาเคยเคยเตือนว่าเฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวไอ้เอ๋มันจะมาหาหรือเปล่าเขาแกล้งพูดเล่นๆคือเอ๋เนี่ยคือชื่อของคนรับใช้คนก่อนที่เสียชีวิตไป
อืม ครับ เออ
เขาก็ ฉุกคิดมาแล้วเขาพูดขึ้นมาลอยๆว่าเอ๋ ไม่เล่นนะ คือคนรับใช้คนนี้ฮะชื่อเอ๋เนี่ย
อืม
คือเขาเป็นโรคประสาทประสาทนิดๆนะฮะ
ครับๆอืม
คือเขาจะเขาเขาจะไม่ค่อยปกตินิดๆนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงหลังจากเรื่องเรื่องนี้นิดนึงนะฮะก็คือเสร็จแล้วเขาก็
ครับ อือฮึ
พูดว่าเอ๋ไม่เล่นนะ พูดทำนองดูๆเอ๋ไม่เล่นนะ แล้วเขาก็เดินขึ้นบันไดมาแล้วเขาเปิดประตูดูเช็คดูห้องลูกเพราะเขาในใจเนี่ยเขาคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าลูกเขาออกมาเข้าห้องน้ำเพราะว่า
ครับ อืม
สัญญาณการขโมยจะเป็น motion detect คือมันมันจะรับการสั่นสะเทือนปุ๊บมันจะดังทันทีอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วเขาก็เปิดดูห้องลูกคนเล็กก็ยังนอนไม่รู้เรื่อง
ครับ อืม อืม
คนโตเปิดปุ๊บแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ถามว่าแม่ทำไมสัญญาณการขโมยดัง
อืม
พี่สาวผมก็รู้ในใจแล้วโอเคไม่ได้แพนิคไปเองแล้วไม่ได้ได้ยินคนเดียวลูกเขาได้ยินด้วยเขาบอกว่างั้นงั้นกันไปนอนกับแม่ป่ะ
ครับ เออ
ก็เลยลูกอ่าลูกเขาก็คนโตก็งงเงียแล้วก็นอนแล้วก็เดินตามพี่สาวผมไปนอนอยู่ห้อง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 เดียวเขาซึ่งลูกชายเขาเนี่ยคนเล็กเนี่ยจะไม่รู้โค้ดเลย
อื ม ๆ ครับ อืม
ส่วนคนโตเนี่ยจะรู้โค้ดทั้งหลังซึ่ง
ครับ
คนโตเนี่ยก็มานอนกับห้องพี่สาวผม ก็นอนได้สักพักหนึ่ง แล้วก่อนหน้าที่พี่สาวผมจะนอนครั้งที่สองเนี่ยเขากลัวว่ามันจะดังอีกแล้วก็จะแบบ
อืม
เดือดร้อนเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ
เขาเลยปิดสัญญาณการขโมย
เออ ๆ
คือปิดสัญญาณขโมยคือพูดง่ายๆคือมัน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 ไม่มีสัญญาณการขโมยแล้วนะฮะ
ครับ แสดงว่าเสียงมันดังมาก
นะฮะ ดังมากครับดังมาก
อืม ๆ ๆ
ลำโพงมีสองจุดจุดหนึ่งในบ้านจุดหนึ่งนอกบ้านคือเอาให้ดังเต็มที่เลย
ครับ เออ ๆ อา
เสร็จแล้ว พี่สาวผมก็นอนอยู่แต่พี่สาวผมยังไม่หลับน้อง
ครับ
น้องลูกเขาก็ยังไม่หลับนะก็นอนนอนคือกำลังคุยกันแล้วก็หลับสักพักหนึ่งนิ่งได้สักพักสักประมาณสิบนาทีนะฮะประมาณผมคงไม่ทราบคือก็ได้พักใหญ่ๆครับ
อืม
เขาได้ยินเสียงคนซอยเท้าอยู่หน้าห้องนะ
ครับ
เสียงแบบ แล้วมันหยุดหน้าห้อง
อืม
นะฮะ สักพักหนึ่งพอหยุดเสร็จปุ๊บเขาได้ยินเสียงเคาะประตูแบบ
อุ๊ยอุ๊ย
อย่างเงี้ยฮะ
ๆ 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 ๆ
เคาะแบบเคาะประตูแบบเคาะดังอย่างเงี้ยเคาะดังมากเลย
อืม ครับ
พี่สาวผมกับลูกเขาสะดุ้งตื่นพร้อมกัน
เออ
แล้วก้องถามว่าแม่ใครมาเคาะประตูอ่ะ
อุ๊ย
คือคือคือเหตุการณ์นี้นะแน่นอนเลยคือมันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่คิดเองนะฮะคือ
เออ ไม่ไม่ปกติแน่ๆอืมๆอืม
มีพยานสองคนแล้วใช่ไม่ปกติแน่ๆเสร็จแล้วพี่สาวผมก็แบบตกใจตื่นมาไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร
ครับ
แล้วแล้วก็พี่สาวผมนะฮะโทรศัพท์ไปหาคนรับใช้ข้างล่างว่าเปิ้ล เข้ามาหรือเปล่า แล้วเขาก็เดินไปที่หน้าต่างแล้วเขาก็ชะโงกหน้ามองแล้วคนคนคนรับใช้เขาดูดูทีวีอยู่ข้างล่างตรงอาคารหรือว่ารับใช้เขาบอกเปล่าหนูดูทีวีอยู่ก็โอเคไม่เป็นไรก็วางหูไปแล้วเขาไม่อยากบอกให้ให้คนรับใช้คนคนใหม่เนี่ยเขาตกใจซึ่งพี่สาวผมก็มองชะโงกหน้าไปเขาก็เห็นว่าบ้านนั้นอ่ะบ้านบ้านคนใช้เรือนคนใช้เนี่ยยังเปิดไฟอยู่ก็คืออยู่ที่นั่น
อืม ครับ เออ อา อา อะฮะ อา ครับ
แล้วพี่สาวผมก็ตัดสินใจเปิดประตูไปดู
อืม
ก็ไม่มีใครครับ
อื
ก็ไม่มีใครครับเสร็จแล้ว
ม ครับ
คือตกลงคือสรุปแล้วคืนนั้นเนี่ยพี่สาวผมกับลูกชายเนี่ยก็เปิดทีวีนอนหลับก็เขาบอกว่าเอองั้นก็เปิดทีวีก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องกลัวแล้วก็แล้วก็หลับไปก็แล้วกันและทั้งสองก็พลอยหลับไป
เออ ครับ อืมๆ ครับ
นะฮะคราวนี้มาถึงเรื่องของคนใช้เนี่ยฮะ
อา
คือพี่สาวผมตอนติดตอนติด security ใหม่ๆเนี่ยฮะที่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
แล้วคนใช้เนี่ยเขาเข้ามาใหม่ๆเนี่ยฮะ
อืม
คือตอนแรกพี่สาวผมก็คิดว่าเด็กคนใช้เนี่ยปกติดี
ครับ
นะฮะเขาก็เขาก็ติดกล้องกล้องกันสัญญาณขโมยแล้วก็กล้องด้วยแต่มีวันหนึ่งเขาก็อยากจะกรอกรอ
อืม
กรอกล้องดูว่า
ครับ
เป็นยังไงลูกลูกเขาเล่นกันยังไงอะไรเงี้ยเขากรอดูปุ๊บเนี่ยเขาเห็นกล้องอันหนึ่งเนี่ยเขาเห็นเด็กคนใช้คนนี้กวาดบ้านอยู่แล้วอยู่ดีก็ทิ้งไม้กวาด
อืม ๆ อืม อืม
แล้วเขาลำครับ
เหรอ?
แล้วเขาลำ
เออ
ลำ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 แล้วพี่สาวผมบอกเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็ถามคนใช้ว่าทำไมทำไมเออทำไมอยู่ดีลำอะไรเงี้ยเขาถามเล่นๆอย่างเงี้ยคนใช้บอกเขาไม่ได้ลำคือคือมันมีบางอย่างที่ผิดปกติอะครับกับกับเรื่องกับเรื่องความคิดหรือว่าอะไรกับเรื่องคนใช้คนนี้ครับ
เออ เฮ้ย อา อา
เสร็จแล้วคืออีกอย่าง character ของคนใช้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเองก็เคยเจอคือถ้าเกิดบอกเขาว่า
อืม
เฮ้ยอย่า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 เดินเหยียบตรงนี้นะเพราะว่าแบบหมามันอึอยู่อะไรเงี้ยเขาจะเดินเข้าไปเหยียบเลย
อืม อ้าว
ฮะคือคือเขาเขาจะมีแบบเขาจะมีแบบความคิดอะไรแปลกๆในหัวเขาอะไรเงี้ย
อืม ๆ ๆ
แล้วพอเวลาเขาเสียเนี่ย
ครับ
เขาก็ เอ่อเสียที่ที่ต่างประเทศที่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 พม่าเนี่ยฮะ
ครับ
เขาตายท้องกลมครับ
เหรอ?
แล้วก็พี่สาวผมก็ไปทราบมาว่าขนาดเผาขนาดเผาของอ่าของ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 อ่าคนใช้คนนี้เนี่ย
เออ ครับ
แม่เขายังไม่ไปเลยคือคือเขาเขาเป็นคนที่แบบแปลกๆนะฮะแล้วก็ทำคงทำเรื่องเดือดร้อนเอาไว้เยอะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยอ่าปลูกส่งให้มากรุงเทพแล้วจับพลัดจับผลูเนี่ย
อืม ๆ ครับ เออๆๆ ครับ
พี่สาวผมก็ไปได้ตัวมาทำงานที่บ้าน
อื มๆ
แล้วเขาไม่มีสังคมอะไรเลยที่พม่าเลยนอกจากบ้านพี่สาวผม
ครับ เออ
นั่นหมายความว่าพอเขาเสียไปแล้วเนี่ย
ครับ
วิญญาณก็เลยกลับมา
อืม
วิญญาณก็กลับมาแล้วแล้ววิญญาณเนี่ยก็ไม่ใช่วิญญาณที่เป็นวิญญาณปกตินะนึกออกไหมคือความผิดชอบชั่วดีเขาอาจจะคิดไม่ได้เขาแบบเป็นอะไรแบบแปลกๆไปเลยอะไรประมาณนี้ก็เลยกลายว่าวิญญาณคือบอกบอกสั่งห้าม
ครับ อืม ครับ เออ
ก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพี่สาวผมมาคุยให้ผมฟังวันพุธผมบอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วว่าอันตรายอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าเอางี้จุดธูปหนึ่งดอก
เออ ๆ ครับ
ปักกลางบ้านปักกลางสนามหญ้าบอกว่าเออบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าอย่าให้คนชื่อนี้ชื่อนี้เข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ผมก็บอกพี่สาวไป
อืม ครับ ครับ อืม
แล้วผมอยากผมคิดเอ้ยเดี๋ยวนะ ถามจริง ทำบุญบ้านยัง
อืม
พี่สาวบอกว่ายังวะ
ครับ
ผมอ้าว ก็จบกันเลยดิก็เหมือนกับว่าแบบบ้านปลูกมาแล้วแบบ
อืม ครับ
ลมจะพัดหรืออะไรจะพัดมันไม่มีรั้วมันก็เข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ ๆ ๆ
ผมก็เลยแนะนำให้พี่สาวผมลองแบบเอาพระประธานตั้งตั้งหน้าห้องดูแล้วก็นั่งตั้งที่หัวเตียงดู
ครับ อืม
แล้วก็ คืนอีกคืนหนึ่งผมก็ลองโทรไปถามว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอาญาติอีกคนหนึ่งไปนอนด้วยเพราะเขากลัวมากนะฮะกลัวทั้งบ้านเลย
ครับเออ ๆ ๆ อา ครับ
สรุปแล้วคือไม่มีอะไรก็คือไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงอะไร
อืมๆอะฮะ
ครับผมเรื่องก็จบเท่านี้ครับ
นะครับ คือหมายจาก อ่า หมายถึงว่าหลังจากนั้นพอเราแนะนำไปแล้ว ทำอย่างงั้นอย่างงี้ ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ ที่แปลก ๆ เกิดขึ้นอีก ไอ้เสียงกดกริ่ง
ไม่เลย
เสียงนั่นเสียงนี่อะไรไม่มีเลย
ไม่เลยฮะแล้วพี่สาวผมก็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 คือทำทุกอย่างเลยวันรุ่งขึ้นก็ทำทุกอย่างเลยคืออ่าเปิดประตูรถแล้วบอกว่าขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาไปส่ง
เหรอครับ? อืม ครับ อา
แล้วก็ขับไปที่วัดแล้วก็บอกเปิดประตูรถบอกเออมาส่งแล้วนะไม่ต้องขึ้นมานะแล้วก็ปิดคือคือคือเขาทำทุกทางเลยนะคือเขาเขาไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยจากอะไรแต่เด็กแต่แต่ถ้าที่คุยกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาว่าน่าจะเป็นเด็กคนใช้เพราะว่า
อา ครับ อืม ครับ เออ ครับ
เวลาเขามีบุคลิกเวลาเรียกให้ไปเอาของอะไรเนี่ยเขาจะเดินวิ่งวิ่งแล้วก็ซอยซอยเท้า
อืม ครับ
แล้วก็ไอ้เสียงที่ดังเคาะประตูนี้ก็ยัง
เออ
งงว่ามันเสียงอะไรแต่เขาบอกว่าเคาะดังมากครับ
ครับ เออ ๆ แต่ว่าถ้าจากทั้งหมดที่ฟังมา ที่ทศเล่ามาเนี่ย คือพี่สาวหรือว่าเด็กก็ไม่ได้เห็นอะไร ก็คือเป็นเป็นการสัมผัสด้วย
ไม่เห็นอะไร
ด้วยเสียงนะครับเสียงซอยเท้า
เสียงฮะ
เสียงเคาะประตู แต่ว่าตัวตัวอะไรเนี่ยไม่เห็น
ใช่ ตัวไม่เห็นแต่ที่สำคัญพี่ป๋อง
เออ ๆ
security มันดังครับ
ครับ
คือเขากด security เพราะว่าคนใช้เนี่ย
อืม
คนคนรับใช้เนี่ยเขาจะรู้แค่โค้ดตัวเดียวซึ่งเขาไม่สามารถเข้ามาในบ้านได้
ครับ อา ครับ
ถ้าเกิดกดเนี่ยผิดแน่นอนเพราะว่าเขาไม่สามารถจะเข้ามาในบ้านได้ฮะแต่ที่งงก็คือมันมีสัญญาณที่ถูกกดนะพี่
อืม ๆ ครับ เออๆอะฮะ
สองครั้งเลย ครับ
ครับ แล้วไอ้กล้องวงจรปิดมีไหมครับ?
อ่ามีครับ
อยากรู้ ๆ ว่า เออ มันมีการจับภาพ
ไม่เห็นพี่
หรือไม่มี ไม่เห็น
ไม่เห็นครับ
เหรอ?
แต่ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็น
อ้าว
ไม่เห็นอะไรเลยผมก็ถามว่าเฮ้ยได้ดูวงจรปิดไหมเขาดูแต่ว่าไม่เห็นไม่เห็นอะไรครับแต่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเนี่ยได้ยินเสียง
เออ ครับ อื ม ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงกดแล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตูแต่ไม่เห็นอะไร
อืม อือฮึ ๆ เดี๋ยวนะเราย้อนกลับไปนิดหนึ่งทศตอนเริ่มต้นที่บอกว่าไปจอดรถในวัด
ครับผม
เข้าไปจอดรถเสียลึกเลยอะไรอะ
ครับผม
อันนั้นไม่เกี่ยวกันใช่ไหม?
ผมผมคิดว่าไม่น่าเกี่ยวฮะเพราะว่า
เออเออ
ตาม character ที่
ๆครับ
พี่สาวเล่าให้ผมฟังเรื่องคนคนรับใช้เนี่ย
อืม ครับ
เวลาเขาเดินเขาซอยเท้า
อา
แล้วเขาเขาทำอะไรในสิ่งที่ไม่อยากให้ทำแล้วเขาทำอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็มันมีสิทธิ์จะเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ไม่น่าจะเป็นวิญญาณอะไรที่อยู่ตรงนั้นแล้วตามมา
ไม่น่าจะเป็นวิญญาณ
ไม่ใช่นะ
ไม่น่าจะใช่ถึงถ้าเกิดใช่ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะเขาจะเข้ามาในบ้านหรือเปล่าแต่ว่า
อืม เออ
แต่กลุ่มพี่สาวเพื่อนพี่สาวที่เห็นอยู่หน้าวัดเขาบอกเอ้ยไปไหนทำไมไปกันเยอะแยะเลยนั่งเบียดกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อา ๆ ๆ เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ยัง ยังนึกว่า เฮ้ย <tsk> หรือว่าจะเป็นวิญญาณตรงนั้นที่ตามมา แต่ว่าฟังอย่างที่ทศเล่าว่าไม่น่าจะใช่
เขาเขา ใช่คือเขาตอนที่พี่สาวผมเล่าให้ฟังเนี่ยเขาเล่าตั้งแต่ต้นเลยเขาเล่าอย่างที่ผมเล่าให้พี่ป๋องฟังเนี่ยเล่าตั้งแต่ต้นอย่างนี้เลยเขาเขาปูว่า
อืม ครับ อืม ๆ ครับ
วันนั้นเกิดอะไรกับเขาบ้าง
เออ
คือรับใครมาบ้างหรือว่าใครตามมาบ้างแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ครับ อืม
แล้วเขาก็ตกใจว่าทำไมแบบอยู่ดี security มันดังโดยที่
ครับ
มีคนไปกด แล้วเวลาไปเช็คไอ้ตัวรหัส
อืมๆ
history code เนี่ยครับ
ครับ
กดจริงๆนะ
เออ
แล้วก็เป็นกดเบอร์ที่ไม่เหมือนกันด้วยพี่
เหรอครับ มีการกดจริงๆ
มีการกดจริงๆและเป็นกดเบอร์ที่ไม่เหมือนกันด้วย
เหรอเออ ครับ
เป็นเหมือนกับกดที่สุ่มอะฮะ
อืม กดมั่ว
คือ ใช่ครับผม
อืม
เหมือนกับกดเบอร์สองเบอร์ที่ไม่เหมือนกันผมยังแบบผมยังไปดูผมบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงเพราะว่าผมเป็นคนออกแบบบ้านแล้วเวลาเวลาออกแบบเนี่ยเขาจะเป็น
เออๆ ครับ
corridor ยาวๆนะแล้วก็เป็นตัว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 ประตูบ้านประตูห้องนอนเขา
อืมๆ ครับ อา
ซึ่งระหว่างทางเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันจะค่อนข้างยาวฮะแล้ว
อา
แล้วระยะเสียงที่มันซอยเท้าเนี่ย
ครับ
คงคงยาวระดับหนึ่งอะพี่แล้วเขาได้ยินตั้งแต่ต้นยันยันยันหยุดหน้าห้องเลยฮะ
อื ม ครับ เออ ๆ คือถ้ามีการมาชั่งน้ำหนักกัน ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนใช้คนนี้มากกว่าที่ตายไปแล้วกลับมา
ใช่ ใช่ครับ
มากกว่าจะเป็น เอ่อ วิญญาณอื่นที่ตามมา
ใครก็ไม่รู้ ครับผม
เออ เพราะว่าจากพฤติกรรม จากสิ่งที่ ที่รับรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงซอยเท้า
ใช่ครับ
หรือเสียงเคาะประตู หรืออะไรก็ตามแต่
ครับผม
เออ นะครับ
แต่เคาะประตูดังมากพี่สาวแบบตกใจสะดุ้งตื่นพร้อมกันสองคนนะฮะ
เหรอ
แล้วก็แบบ
เออ ๆ ๆ
ลูกเขาก็ถามว่าใครอะแม่ว่าพี่สาวบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรอะไรเงี้ย
ครับ อืม อะฮะ นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดเออ
ก็เป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งครับผม
เรื่องแปลกนะครับ เอาล่ะครับขอบคุณฮะ
ทำบ้านครับผมครับผม
ว่าไงทศ
ครับผมคือผมผมจะเรียนว่าผมทำบ้าน
ครับ
คือเคยเจอคนแบบ แปลกๆด้วยพี่ป๋องขอสักสองนาทีได้ไหมครับแป๊บเดียว
อา เหรอ ได้สิครับ ได้สิครับ
คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะผมคือพี่สาวผมพี่สาวอีกคนหนึ่งเขาแนะนำเพื่อนเข้ามาผมก็บอกเขาว่าโอ้พี่มาดูบ้านผมก่อนกันละกันเพราะว่าผมออกแบบบ้านบ้านได้ไม่กี่สไตล์นะเพราะว่าบ้านผมเนี่ยเออเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดพี่ชอบผมก็จะออกแบบให้ถ้าเกิดไม่ชอบก็ว่ากันไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเกรงใจเสร็จแล้วผมก็นัดเข้ามายังไงไม่ทราบผมก็นัดเข้ามาตอนเย็นนะฮะตอนเย็นเสร็จแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
พอเข้ามาเข้าบ้านผมเนี่ยบ้านผมเนี่ยเราเปิดเข้ามาในบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นโถงยาวๆโถงสูงสองชั้นนะฮะแล้วผมก็
ครับ อา
ตั้งของเอาไว้เรียงคือผมเป็นคนชอบของเก่าด้วยพี่ป๋องผมก็เก็บของเก่าแล้วบ้านก็แบบตกแต่งแบบของเก่าผสมของใหม่อะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
แล้วเขาก็แบบเข้ามาปุ๊บเขาก็สะกิดสะดุ้งผมเห็นแล้วล่ะผมเห็นเขาแบบเขาเขา นิดนึง
อืม
แล้วเขาบอกว่าเออโอเคบ้านสวยดีออกออกแบบให้พี่ก็แล้วกันก็เลยออกแบบกันมาตลอดแล้วก็ตอนตอนช่วงที่เช็คแบบกันเนี่ยเช็คดีไซน์กันเนี่ย
ครับ
ผมก็บอกให้เขามาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วผมผมว่างประมาณทุ่มหนึ่งนะเขาบอกเฮ้ย เร็วกว่านั้นได้ไหมประมาณสักสามโมงสี่โมงได้ไหมผมเออแล้วแต่พี่สะดวกได้พี่ไม่มีปัญหาอะไร จนกระทั่ง ออกแบบเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือผมก็ส่งแบบไปให้ผู้รับเหมาแล้วซึ่งเขาก็จะไม่มาคุยกับผมคือส่งแบบไปแล้วนะพี่ป๋อง
อืม ครับ
เขาก็ถามมีอยู่วันหนึ่งผมขับรถตรงแยกลาดพร้าวรัชดากำลังตกอยู่ตอนประมาณ
อื มๆ ครับ
ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยเขาโทรมาผมโทรศัพท์เข้ามามือถือบอกว่าเฮ้ยทศ
อืม
ถ้าจะบอกอะไรเนี่ยทศจะทศจะกลัวไหมวะ
อืม
ผมบอกเฮ้ยพี่พี่จั่วหัวมาอย่างนี้แล้วผมต้องบอกไม่ตัวไม่กลัวดิวะ
ครับ เออ ๆ เออ
พี่มีอะไรวะ
ครับ
คือเขาบอกว่าเออทศ กลองที่อยู่บนชั้นสองบ้านทศเนี่ย
อา
เป็นของจริงนะ
อืม
ผมบอกว่าเออก็คงของจริงนี่ผมก็ซื้อมาราคาสูงอยู่เหมือนกัน
ครับ
ซื้อมาแพงเหมือนกัน บอกเออ พี่พี่พี่เห็นอะไรวะพี่เห็นเหรอบอกเออพี่เห็นว่ะ
อืม ครับ
คือคือคือเรื่องที่ที่ผมจะเล่าให้พี่ฟังฟังนี่คือบ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้นะ
เออ อ้าว เออ แล้ว
บ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้เลยนะฮะ
ครับ เดี๋ยวนะ แล้วกลองนี้ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
วางอยู่ตรงที่เดิม
อยู่ที่เดิมครับ
ตรงที่พี่เขาเห็นนั่นแหละ
ใช่ครับ
เออ แล้วตัวเราเคยเห็นไหม?
ผมไม่เคยเห็นพี่เดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่ป๋องฟังคือ
เหรอ เออ
คือพี่บอกว่าพี่เห็นอะไรวะพี่พี่บอกมาเลยดีกว่าผมผมตอนนี้แบเบอร์แล้วพี่บอกมาเขาบอกทศจำวันที่พี่ไปบ้านทศวันแรกได้ไหม
อืม ครับ เออ ๆ
ที่ทศพาดูบ้านตอนประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะอืมทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยได้พี่
ครับ
พี่เห็นว่ะบอกพี่เห็นยังไงบอกพี่เห็นเขายืนอยู่ชั้นสอง
อืม ครับ
แล้วมองลงมา ผมบอกเฮ้ยพี่พูดไปเล่นไหม
อืม
บอกเอ้ยเดี๋ยวนะทศ ทศไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ครับ
บอกผมไม่เคยเห็นเลยพี่โอเคงั้นงั้นพี่คงพูดไม่ได้แล้วว่ะ
อืม
เอาเป็นว่ามีกันแล้วกัน
ครับ
แล้วก็เป็นของจริงกันแล้วกันผมบอกพี่แล้วจะให้ผมทำยังไงวะเนี่ย
เออๆ ครับ
คือผมไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้กับผมอ่ะ
<chuckles>
คือผมผมอยู่บ้านมาตลอดสองปีเนี่ยผมบ้านบ้านผมสร้างเองไงพี่แล้วก็ปลูกใหม่มาประมาณสองปีแล้วก็ไม่เอ่อไม่เคยมีใครพูดเรื่องนี้กับผมเลย
ครับ เออ ครับ อืม
ก็คือบอกเออเอางี้ ก็ ก็ซื้อพวงมาลัยมามีห้องพระใช่ไหมล่ะก็ซื้อมาสองพวงพวงหนึ่งถวายห้องพระพวงหนึ่งก็วางไว้บนกลองแต่ไม่เป็นไรหรอกเขามาดีแล้วก็ผูกพันกันมานานแล้ว
อืม ครับ อืมๆ ครับ เหรอครับ
แล้วผมจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งเรื่องพี่บ้านของพี่พี่พี่คนนี้ที่ผมจะออกแบบให้นะคือ
เออ ครับ พี่สาวอืม
คือเขาเป็นบ้านที่ประหลาดมากฮะคือ
ครับ
ห้องนอน กับห้องห้องหนึ่งห้องข้างๆห้องนอนเนี่ย
อืม
ใหญ่ใหญ่ห้องข้างๆห้องนอนเขาใหญ่กว่าอีกผมก็ไม่ได้ถามเขานะว่าเป็นห้องอะไรเพียงแต่เขาบอกว่าให้ทำห้องอันเนี้ยให้แบบ
ครับ เออ
หน้าต่างเปิดได้สามทาง
เออ
แล้วก็ทำให้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในในบ้านทั้งหลังเนี่ยใหญ่ที่สุดซึ่งผมมารู้ทีหลังว่าบ้านคือห้องนี้เป็นห้องพระพี่
ครับ อืม ๆ ห้องพระใช่ไหม?
และเขาเป็นพวกนั่งสมาธิ
อืม
และเขาเห็นแต่ผมไม่เห็นไง
เหรอครับ?
แล้วเขาบอกว่าก็ดูแลกันดีๆก็แล้วกันเพราะว่าผูกพันกันมา
เออ ๆ ๆ ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งกองก็ยังอยู่ที่บ้านผมอยู่
อะฮะ ยังอยู่ นะ เขาบอกไหมครับว่าลักษณะที่เห็นคือเห็นยังไง?
ครับเป็นกอง เอ่อ เขาเขาไม่พูดพี่แต่กลองเนี่ยเป็นกลองสำริด
อา ครับ
เป็นกลองมอญเป็นกลองสำริดซึ่งเป็นกลอง
อืม ครับ
ก็เป็นกลองโบราณแล้วฮะผมได้จากร้านขายของเก่า
อืม ๆ ครับ
ที่หนึ่งแถวโชคชัยสี่ครับ
เออ ๆ ๆ เดี๋ยวนะ ปัจจุบันนี้ทศอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
คนเดียวครับ
โทษนะครับ มีครอบครัวยัง?
ไม่มีครับผม
อะฮะ มีฟงมีแฟนไหม?
มีแฟนครับ
แฟนไม่ได้มานอนที่นี่
เขาไม่กล้านอนพี่
อ้าว จริงเหรอ?
พูดจริงๆ
เหรอ?
แต่แต่แต่เขาไม่กล้าเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเขาเห็นอะไรนะ
เออ ครับ
แต่เขาได้ยินเรื่องนี้ไง
อืม
เขาได้ยินเรื่องนี้แล้วแบบตอนนั้นคือคุยกันแล้วเขาเขาอยู่ข้างๆผมด้วยไงเขาได้ยินเขาบอกอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วผมก็เล่าให้เขาฟังเขาคือเขาเขา
ครับ เออ ๆ ครับ เออ
โอกาสน้อยมากเลยที่เขาจะมานอนอะไรประมาณเนี้ย
ครับเขาก็เลยไม่ค่อยอยากมาเท่าไรเออ
ใช่ฮะแต่ตัวผมเองผมไม่ผมไม่เคยเห็น
นะครับ อืม ๆ
แล้วก็คงไม่คิดว่าอยากจะเห็นด้วยแต่แต่
ครับ ส่วนมากนะคนที่เป็นเจ้าของมักจะไม่ค่อยเจอ
อ๋อเหรอฮะ
เออ ส่วนมากนะ ส่วนมากคนที่เจอจะกลายเป็นคนใกล้ตัวคนอื่นมากกว่า
ใช่เขาเขาเข้ามาปุ๊บเขาพังงะเขาเงยขึ้นหน้าขึ้นไปผมคิดว่าเขาไปดูแบบ
เออ ครับ
painting อะไรข้างบนอะไรเงี้ย
อืมๆ
เงยหน้าปุ๊บพังงะปุ๊บเขาเขาก็พูดเออเนี่ยผมยังงงว่าเขาแบบอะไรแล้วก็ผมเห็นด้วยแหละว่าเขาพังงะแต่ผมไม่คิดว่าเขาเห็นอะไรไงแล้วเขาเขาบอกว่าเออพี่เห็นเขายืนอยู่ชั้นสองแล้วมองลงมาตรงตรงตรงโถงบันได
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ผมก็แบบอ๋อโอเคครับ
เออ เอาล่ะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดนะ
ครับผม
เอาล่ะครับ ขอบคุณมากทศ
ขอบคุณมากครับผม
นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
เดอะช็อคย้อนยุค